ในช่วงโควิด จะมีผู้โดยสารไหมนะครับ โอ้โห
ก็มี เหมือนกับรับอะ
มีไหมครับ อย่างนี้นี่ถือว่าไม่มีนะครับ ดูสิครับ ภาพของสนามบินที่เคยรถจอดมีแต่เจ้าหน้าที่การบินไทยครับ มีหน้าผู้โดยสารแค่หนึ่งคนครับ ดูครับดูข้างในครับ กล้องแพนไปนะครับ กล้อง กล้องแพนไปครับ ไม่มีคนเลยครับ ลูกๆเห็นไหมครับ
เห็นค่ะ
หนูดูนะครับ นี่คือประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ จาก Suvarnabhumi เนี่ยที่เคยถูกปิดไปเมื่อตอนการเมืองกีฬาสีนะครับ ตอนนี้ครับไม่ถูกปิดด้วยการเมืองหรือกีฬาสีเหมือนที่เคยเป็นมาแต่ถูกปิดแบบไม่ถาวรดูครับข้างในไม่มีไม่มีคนเลยครับ ด้วยโรคระบาดโควิดครับ ไม่น่าเชื่อครับ ภาพสนามบินแห่งประเทศไทยที่พลุกพล่านด้วยผู้คนรถลาแออัดยัดเยียดตอนนี้ดูข้างในสิครับ ไม่มีคนเลยครับ เศร้าใจมากครับดูดิครับ ข้างในไม่มีคนเลยฮะไม่มีคนเลยครับ นี่เราไม่น่าเชื่อนะครับ นี่คือสนามบินที่มีนักท่องเที่ยว และผู้ใช้บริการเยอะมากของประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ไม่มีคนเลยครับ นี่ฮะนักเดินทางกลุ่มที่เราเพิ่งเห็นนะฮะแต่บอกเลยว่าน่าเศร้าใจเป็นอย่างยิ่งครับก็คลายข้อสงสัยครับ มาแล้วครับ Suvarnabhumi ครับไม่มีคนครับสนามบินสนามบินที่ไม่เคยหลั่งไหลนะครับ ผู้คนที่อยู่ตลอดรถลาจอแจตอนนี้ดูดิครับ ทุกอย่างโล่งหมดครับ ดูครับมองไปที่ตึกจอดรถครับ อาคารจอดรถครับ ไม่มีรถสักคันเลยครับ ดูสิครับ จากอาคารจอดรถที่จอดรถกันแย่งกัน ตอนนี้ไม่มีที่จอด จอดรถศูนย์คันครับ คืออะไรครับคุณขวัญครับ คุณจิ้มคืออะไรครับ ตอนนี้คือเวลาสองทุ่มสามสิบสามนาทีนะครับ วันที่หกเดือนหกปีสองพันยี่สิบนะครับ ที่เราขับรถกันมาสี่คนพ่อแม่ลูกนะครับ มีน้องอลิสและพี่เควิน
ใช่
เพื่อจะมาเช็คดูนะครับว่าสนามบิน Suvarnabhumi นะครับ มีคนหรือไม่อย่างไรนะครับ เรารีบกันมาเพราะเราก็กังวลเรื่องของเคอร์ฟิวนะครับ แต่ตอนนี้เวลาสองทุ่มสามสิบสามนาทีเรากลับทันแน่นอนครับ ดูสิครับ มันโล่งมากครับ ดูสิครับ ทุกอย่างมันถูกจัดระเบียบกันใหม่ และภาพทางขวานะครับ ผมไม่เคยเห็นเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจอดเยอะขนาดนี้ฮะ ลูกๆ เห็นไหมครับ
เห็นครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งวันในบันทึกประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับว่าว่าพวกเราเดินทางกันมาถึงวันที่เครื่องบินของการบินไทยทุกลำนะฮะ จอดสนิทแน่นิ่งอยู่ที่สนามบิน Suvarnabhumi นะครับ ไม่มีการเดินทางครับ ไม่มีการไม่มีไฟเข้าและไฟออก มีแต่คาร์โก้เท่านั้นนะครับ และหลักๆแล้วการบินไทยก็เรียกง่ายๆว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หยุดบินนะฮะ ไหนจะเป็นวิกฤตของการในแผนฟื้นฟูการบินไทยอีกนะฮะ เอาละฮะ ตอนนี้สองทุ่มสามสิบนาทีเรากำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็เป็นบันทึกในประวัติศาสตร์นะครับ ว่าพวกเราสี่คนนะครับ น้องอลิส น้องเควินนะครับ ผมแล้วก็คุณขวัญนะครับ เรามาเยี่ยมชม Suvarnabhumi ในวันที่เหมือนไม่มีผู้คน เหมือนเป็นสนามบินปิด แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีประเทศไทย